สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม เจ็ดบาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับ เราเปิดหา Ultimate Escanor ไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะเอา Ultimate Escanor นี่แหละ มาเล่น พี วี พี ในโหมดชั้นสูงให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษนิดนึงเพื่อนๆ คือผมเนี่ยอยากจะลองนะครับสำหรับ Escanor ตัวใหม่นี้นะครับ ก็ปัจจุบันของผมนะนี่เลยเพื่อนๆเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ว่าปลุกพลังแล้วก็มีปลด costume นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมก็จัดแบบครบเซตเลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเอา Escanor นะครับเลเวลหนึ่งมาลง พี วี พี ในโหมดชั้นสูงกันครับ มาดูกันว่า damage เนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้เนี่ย Escanor ผมนะครับ ulti เนี่ยก็เลเวลสองนะ ยังไม่ได้เปิดเพิ่มนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเดี๋ยวมาเปิดเพิ่มแน่นอนนะสำหรับ Escanor ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าที่เราจะเล็งเป็นพิเศษนะสำหรับรอบนี้เนี่ยก็คือท่านี้เพื่อนๆ นี่เลย Crazy Prominent นะครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยมีความสามารถข่มขวัญอยู่ คือยิ่งเราเลือดลดเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นด้วยนะ โอเค ก็สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยเพื่อนๆ จะมี Escanor นะครับ ใส่เป็น sariel Support นะ แล้วก็ ludociel ครับ ตัวละครที่เหมาะสมกับป่าเนี่ย บอกเลยว่าถ้าต้องการความแรงนะ ludociel เพื่อนๆ คือคำตอบนะ ด้วยเอกลักษณ์ของเขานะครับอำนวยพรจะสามารถลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าศัตรูมีระดับพลังต่อสู้น้อยกว่าเรานะ นานถึงสาม turn เลยนะครับ ก็แน่นอนว่าไอ้ ludociel เนี่ยต้องใส่เป็นเซตเลือดป้องกันนะ นี่เลยครับ เลือดป้องกันนะที่ผมใช้นะครับ และตัวที่สามารถเอามาเร่ง damage ป่าได้ดีนะครับ ก็จะเป็นโกเทอร์เขียวเพื่อนๆ ตัวนี้เลย ทั้ง skill อัพแรงการนะครับ แล้วก็ passive ด้วย ส่วนตัวละคร sub ตำแหน่ง สี่เนี่ย ผมก็เลือกเป็นบันแล็กนาล็อกนะครับ เออ นี่เดี๋ยวโกเทอร์ผมปลดขีดจำกัดเลยดีกว่า อันนี้คือดองไว้นานมากนะครับ ไม่ได้อัพนะ ถือว่าได้เลิกสักที โอเค ก็โกเทอร์เลเวลร้อยเรียบร้อยนะครับ มา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุยเลยดีกว่า สำหรับอาหารที่กินเนี่ย ผมก็กินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะ ไม่ต้องสนป่ามากครับ เราเน้น damage ไว้ก่อน สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับ มา โอ้โห เราโผล่มาเจอของหนักเลย เจอของหนักเลย ลดเกาะได้ตัวเดียวนะ <laughs> อันนี้น่าจะโดนนวดนะครับ โอเค โอเคครับมาเพลิงสุดท้าย ลองดูหน่อยแล้วกันว่าแรงเท่าไหร่นะ ดูครับ damage โอ้โหบวก หกพันห้าร้อย เลยเพื่อนๆว่าเอาแรงป่านะครับลองหวดไปเลยแล้วกัน ไป เท่าไหร่ Crazy Prominent โอ้โห นี่ย้ำไว้ก่อนนะเพื่อนๆเลเวลหนึ่งนะครับอันนี้ <laughs> โอ้โหดู โอเค โอเค <laughs> เลเวลหนึ่งนะอันนี้โคตรแรงโหแต่อันนี้ไม่น่ารอดนะไป โอเคครับมา โหศัตรูเริ่มก่อนแล้วนิดเดียวนะแต่ว่าอันนี้ศัตรูโดนลดเกาะทุกตัวเลยนะครับ โหเอาป่าเดลบันมาใช้ด้วย ผมว่าเขาเล็งป่าแล้วล่ะ โอเค ตบมาแรงๆหน่อยตบมาแรงๆ เออโอ้โห โอเคได้อยู่ครับมา ก็ damage ตอนนี้น่าจะไม่เยอะมากนะ พอเลือดแบบ ไม่ลงไปถึงขนาดนั้นนะครับบวกมา สามพัน นะ ก็เดี๋ยวผมอัพมาขั้นสุดเลย มาแล้วหวดเลยดีกว่า ดีไหมหรือรออีกสักตาดี หวดเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไม่ได้หวดนะไป ลองดู damage เท่าไหร่ป๋า Crazy Prominent โอ้โห เดี๋ยว เจ็ดแสนห้าเพื่อน เดี๋ยวนะ นี่เลเวลหนึ่งนะครับโอเคศัตรูยอมเลย โอเคครับมา เดี๋ยวยังเป็นคนเดิมเลยนี่หว่า <laughs> คนเดิมเลย โอ้โหการเราก็แบบเดิม บอกเลย รู้เรื่องแบบนี้ <laughs> เพราะเขาไม่มีทางเก็บป่าได้ใน turn เดียวนะจริงๆ โอเค โอเค เพลิงสุดท้ายนะครับ อันนี้แหละที่เรารอเพื่อน เดี๋ยวดู damage ตอนนี้น่าจะ หกพัน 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 กว่าปะ หกพันห้าร้อย นะครับตอนนี้บวกมานะ ไปเหมือนเดิมครับนัดเดียวอยู่ผมบอกเลย <laughs> มา Crazy Prominent โอ้โหเดี๋ยว ล้านหนึ่งเพื่อน ป่าเลเวลหนึ่งครับโอเค โอเคครับมา ก็ศัตรูได้เปิดก่อนนะครับ โอเค การ์ดเราดีอยู่ โอ้โห เพลิงสุดท้ายทำงานเลย ไวมาก โอเค ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ perfect มา ไปเพื่อนๆ ลองดูครับ รอดไหม Burning Spear โอเค ไม่แรงมากครับ Crazy Prominent โอ้โห แรงมาก แรงโคตรๆเดียว เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าแลกกับป่าตายนะ เอาจริงแรงมากเพื่อนๆ พอตอนนี้เราต้องทนป่าอีกสองฮิตนะ น่าจะไม่รอด โอเค ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ โอเค ป่าตายครับ ศัตรูเหลือเซลดิสตัวเดียว มา โอเค ศัตรูยอม
魔人どもを
โอ้โห
断絶する時です。
มาครับ ตาสุดท้ายนะครับของวันนี้นะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ผมเร่งการ์ดไปเลยนะครับ ไป
悪のために。
โอเค มาการ์ดป่าครบแล้ว มาเพื่อนๆ ได้เวลาส่งแขก ไป Crazy Prominent โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ แปดแสนห้า โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแต่นี้คืออะไร อันติตันเลย The One อ้วเพิ่งสุดท้ายครับ มา ได้อยู่ ได้อยู่ เอาต้องตีอีกทีนึงด้วยนะ ตายไหม Burning Spear โอ้โห เอาจริงโกงจัดจัด คนละรุ่นโคตรๆเรียบร้อย โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี The One นะครับ เปิดด้วยป่าเลเวลหนึ่งนะ โอ้โห บอกเลยเพื่อนโคตรโกง โคตรแรงนะ นี่คือเลเวลหนึ่งนะเพื่อนๆย้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าเลเวลเต็มเนี่ย มันถึกกว่านี้ มันแรงกว่านี้อีกหลายเท่าเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。